เปิดฟังวันนี้ไปกับเสียงธรรมชำระใจ อยากให้คุณลองหยุดทุกความกังวล ผ่อนคลายความคิดที่คุณพบเจอมาในวันนี้ และปล่อยให้เสียงนี้พาคุณเดินสู่โลกใหม่ โลกแห่งความจริง ในโลกที่เราต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือความสัมพันธ์ ชีวิตของคนเราไม่มีใครที่สุขตลอดเวลา และก็ไม่มีใครที่ทุกข์ตลอดไป เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนคือความไม่เที่ยง การเกิดและการดับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ทั้งความสุขและความทุกข์ก็เช่นกัน ล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ผู้ใดเห็นความเกิดและความดับของสิ่งทั้งหลาย ผู้นั้นและเห็นธรรม ความจริงคือการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา ไม่มีสิ่งใดเป็นเรา แต่เรายังหลงคิดว่านี่ของเรา นี่เราทำได้ นี่เราต้องเป็น แล้วเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยน ใจก็ปวดร้าว นั่นเพราะเราไม่เข้าใจว่าโลกนี้หมุนไปด้วยความไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ร่างกายของเรานี้วันหนึ่งก็ต้องร่วงโรย ต้องดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ได้ ใจก็จะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เพราะเห็นแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงนี้เอง คือธรรมชาติของชีวิต ในวันที่เหนื่อย วันรู้สึกว่าทุกอย่างพังลงตรงหน้า จงหยุดนิ่ง หายใจเข้า หายใจออก แล้วพิจารณาว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันก็แค่ปรากฏขึ้นชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้ความเศร้าก็อยู่ไม่นาน แม้ความสุขก็อยู่ไม่นาน ทุกอย่างล้วนหมุนไปตามเหตุ ถ้าเราไม่เติมเหตุแห่งทุกข์ ผลแห่งทุกข์ก็จะค่อยๆจางไปเอง เหมือนเปลวไฟที่ค่อยๆดับเมื่อไม่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นจะอยู่เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แต่ยิ่งได้มากเท่าไหร่ ใจก็กลับว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่อาจเติมเต็มความสงบภายในได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีมากย่อมทุกข์มาก ผู้ยึดมากย่อมหนักมาก เราแบกสิ่งที่ไม่มีตัวตนไว้ในใจ แบกภาพของความสมบูรณ์ที่ไม่มีอยู่จริง แล้วเราก็เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ในความเป็นจริงสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือความสงบของใจ ความสงบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว แต่เกิดจากการเห็นตามจริงว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรต้องควบคุม ไม่มีอะไรต้องได้ดั่งใจเสมอ เพราะธรรมชาติของชีวิตมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตามความอยากของเรา พระองค์ตรัสว่าสิ่งใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตย่อมแสดงเหตุแห่งสิ่งนั้น และความดับแห่งสิ่งนั้น หมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนมีเหตุของมัน ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก มีแต่สิ่งที่เกิดจากเหตุทั้งสิ้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะเริ่มเปลี่ยน บางวันที่ชีวิตมันหนัก หนักจนเหมือนเราจะล้มทั้งยืน เหมือนทุกอย่างพังไปหมด แต่รู้ไหมไม่มีใครที่ชีวิตราบเรียบไปตลอดได้ ทุกคนต่างมีวันฟ้าที่สดใส และวันฟ้าที่มืดมนปนกันไป วันที่เรารู้สึกแย่ที่สุด อาจเป็นวันที่ธรรมะกำลังจะสอนเราเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าเพิ่งหนีจากความทุกข์
เพราะบางทีความทุกข์นี่แหละ คือทางที่พาเราไปสู่ความสงบที่แท้จริง ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา อย่ากังวลมากไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตของคนเราไม่มีใครที่สุขตลอดเวลา และก็ไม่มีใครที่ทุกข์ตลอดไป เพราะทุกสิ่งในโลกนี้คือความไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป สุขเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเช่นกัน แต่ที่เราทุกข์หนัก เพราะเรายึดไว้ ยึดว่าสุขต้องอยู่กับเราตลอด ยึดว่าทุกข์ไม่ควรเกิดขึ้น การมีทุกสิ่งอยู่ครบ แต่คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง หมายถึงทุกสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย ล้วนมีวันเสื่อมสลาย ไม่มีสิ่งใดที่เราจะยึดไว้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ชื่อเสียงเงินทอง หรือแม้แต่ร่างกายของเราเอง ล้วนอยู่ในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง และเมื่อเราเริ่มยอมรับสิ่งนี้ได้ ใจจะค่อยๆปล่อย จะไม่ดิ้นรนที่จะรั้งสิ่งที่กำลังจากไป และจะไม่ฟูใจกับสิ่งที่เพิ่งได้มา เพราะรู้แล้วว่าทุกอย่างก็แค่ผ่านมาเท่านั้น ในวันที่ตกต่ำ หลายคนรู้สึกเหมือนฟ้าปิด เหมือนความหวังหายไป แต่แท้จริงแล้วฟ้าไม่ได้ปิด มันแค่มีเมฆบัง ความทุกข์ก็เช่นกัน มันไม่ได้ทำลายชีวิตเรา แต่มันกำลังสอนเราให้เห็นความจริงว่า สุขที่แท้ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ได้ แต่อยู่ในใจที่วางลงได้ เมื่อใจยอมรับว่านี่คือธรรมดา ใจก็จะเบา จะเริ่มมองเห็นทางออกที่แท้จริง เพราะทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้หนี แต่มีสิ่งที่ต้องไล่ตาม เพราะความสุขจริงเกิดจากใจที่ไม่ดิ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า นิพพานังปะระมังสุขัง คือความดับเย็นแห่งตัณหา ความดับของความอยาก ความสงบของใจที่ไม่ต้องแสวงหาอีกต่อไป ความสุขนั้นอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด อยู่ในลมหายใจที่เรารู้เท่าทัน อยู่ในความเงียบที่ใจไม่ฟุ้งซ่าน อยู่ในการเห็นโลกตามจริง โดยไม่ยึดมั่น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือประตู ประตูที่เปิดไปสู่ความรู้แจ้ง ทุกข์คือครูที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักธรรมะมากขึ้น และรู้จักวางใจอย่างถูกต้อง ชีวิตที่มีขึ้นมีลงจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือเส้นทางของการเรียนรู้ เป็นหนทางที่ทำให้เราก้าวเข้าใกล้ความสงบภายในทีละน้อย เหมือนคนที่เดินอยู่ในป่ามืด แล้วค่อยๆเห็นแสงรำไร เมื่อไม่หยุดเดิน สุดท้ายเราก็จะเห็นแสงนั้นชัดขึ้น และเข้าใจว่าแสงนั้นไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ในใจเรามาตลอด เพียงแต่เรามัวแต่หลงมองไม่เห็น ไม่มีใครล่วงพ้นกรรมของตนได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ รู้เท่าทัน แล้ววางใจให้ถูก เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความโกรธจะน้อยลง ความเครียดแค้นจะค่อยๆจางไป เพราะเห็นแล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นครูที่มาสอนใจเรา ชีวิตของคนยุคนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายทางจิต เพราะเราอยู่กับสิ่งภายนอกมากเกินไป เราเชื่อว่าเงินจะทำให้เราปลอดภัย แต่ใจเรายิ่งไกลจากความสงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่าความสุขที่แท้ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องสะสม แต่อยู่ในใจที่รู้จักวาง รู้จักเข้าใจ รู้จักเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็น การฝึกสติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด เพราะสติจะทำให้เราเห็นความคิดก่อนที่มันจะพาเราไหลไป เห็นอารมณ์ก่อนที่มันจะครอบงำเรา และเมื่อเห็นได้ ใจก็เริ่มเป็นอิสระ ในโลกแห่งการแข่งขัน เรามักลืมว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ได้ต้องการการแพ้ชนะที่สุดใจ แต่เพียงแค่ให้ใจสงบแล้วเราจะรู้ความสุขที่แท้จริง ความดับของสิ่งทั้งหลาย ผู้นั้นแลเห็นธรรม ชีวิตก็แค่นั้น มีขึ้น มีลง แต่ถ้าใจเรานิ่ง ใจก็ไม่ตกไปตามมัน ในยุคที่ผู้คนเร่งรีบแข่งกันสะสมสิ่งของ แข่งกันมี แข่งกันได้ แข่งกันเป็น จิตใจเรากลับยิ่งเหนื่อย ยิ่งว้าวุ่น เพราะเราวิ่งตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความสุขของคนส่วนใหญ่ในวันนี้ มักผูกไว้กับสิ่งภายนอก กับเงินทอง กับชื่อเสียง กับการยอมรับจากผู้อื่น แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่การรู้จักพอ การรู้จักเห็นตามความจริงว่า ทุกสิ่งที่เราไขว่คว้าล้วนไม่เที่ยง ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ร่างกายนี้วันหนึ่งก็ต้องแปลเปลี่ยน ต้องจากไป จะฝืนอย่างไรก็ไม่อาจรั้งไว้ได้ เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ใจจะเริ่มเบา จะเริ่มรู้จักคำว่าธรรมดา ความสุขก็ธรรมดา ความทุกข์ก็ธรรมดา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกอย่าง ล้วนมีเหตุและผลของมัน บางครั้งเราอาจรู้สึกว่า แต่ยิ่งหนีทุกข์ก็ยิ่งวิ่งตาม เพราะเรายังไม่เคยหันกลับมารู้เท่าทันใจตัวเอง พระพุทธองค์สอนว่าการฝึกจิต
ให้รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันความรู้สึก คือทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อใจรู้ใจ จะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เกิด ไม่หลงในสิ่งที่ดับ จิตจึงสงบเย็นและมั่นคงในท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย ดังนั้น เมื่อชีวิตมีขึ้น ก็ยิ้มรับด้วยสติ เมื่อชีวิตมีลง ก็วางด้วยปัญญา เพราะไม่ว่าฤดูใดของชีวิต ธรรมะก็อยู่ตรงนั้นเสมอ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกการเปลี่ยนแปลง อยู่ในทุกการเรียนรู้ของใจเราเอง ผู้ที่เห็นธรรม ย่อมเห็นโลกตามความจริง ผู้ที่เห็นโลกตามความจริง ย่อมไม่หวั่นไหวต่อความไม่เที่ยง และนั่นแหละ คืออิสรภาพภายใน คือความสงบที่แท้จริง ที่ไม่มีใครพรากในทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา หลายคนรู้สึกว่าชีวิตต้องสู้ ต้องดิ้นรน ต้องทำให้ได้มากกว่าคนอื่น แต่ในความเป็นจริง เราไม่ได้ต่อสู้กับใครเลย เราแค่กำลังต่อสู้กับความจริง พระพุทธองค์มิได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ ให้เราทำหน้าที่ของเราด้วยสติ ด้วยปัญญา ไม่หลงในสุข ไม่จมในทุกข์ และเห็นความเกิดดับของทุกสิ่ง อย่างที่มันเป็น เมื่อใจเริ่มตื่น ความทุกข์จะค่อยๆจางไปเหมือนหมอกที่หายไปเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่รู้เท่าทัน แค่มีสติอยู่กับสิ่งที่เป็น แค่ยอมรับความจริงว่าทุกอย่าง เปลี่ยนได้ทุกเมื่อ ใจก็เริ่มสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่กลัวอนาคต ไม่โทษอดีต เพราะรู้แล้วว่าทุกสิ่ง ล้วนเป็นธรรมดา ชีวิตที่เข้าใจ เราแค่กำลังต่อสู้กับความจริง พระพุทธองค์มิได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ ให้เราทำหน้าที่ของเราด้วยสติ ด้วยปัญญา ไม่หลงในสุข ไม่จมในทุกข์ และเห็นความเกิดดับของทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น เมื่อใจเริ่มตื่น ความทุกข์จะค่อยๆจางไปเหมือนหมอกที่หายไปเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่รู้เท่าทัน แค่มีสติอยู่กับสิ่งที่เป็น แค่ยอมรับความจริงว่าทุกอย่าง เปลี่ยนได้ทุกเมื่อ ใจก็เริ่มสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่กลัวอนาคต ไม่โทษอดีต เพราะรู้แล้วว่าทุกสิ่ง ชีวิตในยุคนี้ เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ผู้คนวิ่งตามสิ่งที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองสุข แต่ยิ่งรีบ ใจก็ยิ่งเหนื่อย เพราะเรามักลืมถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันพาเราไปไหน เราอยากได้อะไรกันแน่จากชีวิตนี้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรากลับมาหายใจอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเท่านั้นคือความจริง อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง
มีเพียงขณะนี้เท่านั้นที่เราจะมีชีวิตอยู่จริง การฝึกสติจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการกลับมาเห็นว่าทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เห็นความคิดที่ผุดขึ้นมา เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่หลงไปตามมัน ไม่ผลักไส ไม่ดึงดูด แค่รู้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่ได้ไปไหน เมฆก็ไม่ได้อยู่ตลอด เมื่อเราฝึกเห็นอย่างนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มนิ่ง จะเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งดีและร้าย ล้วนที่มาสอนเรา สอนให้เรารู้จักปล่อย สอนให้เรารู้จักยอมรับ สอนให้เรารู้ว่า ความทุกข์ก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดี ถ้าเรามีสติพอ จะเรียนรู้จากมัน ไม่มีสิ่งใดในโลกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป หากเรามีสติ มีปัญญา เราจะไม่จมในความทุกข์ และไม่หลงในความสุข แต่จะยืนอยู่บนกลางทางอย่างมั่นคง เห็นโลกตามความจริง ไม่ใช่ตามความอยากของใจ ชีวิตมีขึ้นมีลง เหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีคลื่นลูกใดที่อยู่ตลอดไป แม้คลื่นจะซัดแรงเพียงใด ทะเลก็ยังคงเป็นทะเล ใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีสติและปัญญา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างใจ ก็ยังสงบได้ เพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นธรรมดา เมื่อสุขมาก็ไม่หลง เมื่อทุกข์มาก็ไม่จม แค่เฝ้ามองด้วยความเข้าใจ แล้วปล่อยให้มันผ่านไปตามทางของมัน เมื่อเราฝึกมองชีวิตเช่นนี้ได้ ใจจะเบา ชีวิตจะมีคุณค่ามากขึ้น แล้วเราจะไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านนำธรรมะในวันนี้ไปพิจารณา ไม่ใช่เพียงแค่ฟัง แต่ให้น้อมเข้ามาในใจ ให้ธรรมะกลายเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ฝึกสติในทุกลมหายใจ ฝึกใจให้รู้เท่าทันอารมณ์ ฝึกคิดให้เห็นตามจริง เพราะทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันใจ ทุกข์ก็เบาบางลง ทุกการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเห็นความจริง และเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา คลิปวิดีโอนี้มีคุณค่าในการใช้ชีวิตของคุณ อย่าลืมกดถูกใจ ติดตามให้กับเรา ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจธรรมะ และเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองที่ดีขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุข และประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งนี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ